<laughs> คำถามนี้ก็นะครับก็เป็นความท้าทายของทางกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องมาจัดการกับเรื่องของ แอปพลิเคชันชุดนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ กลับเรียนถาม ผู้ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับมอบหมายให้ดูแลด้านนี้คือท่านนายแพทย์โสภณเมฆธนนะครับเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี นะครับกลับเรียนถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งที่ท่านจะฝากมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทะเบียนนี้ มีทั้งหมดสามเรื่องนะครับ สามระบบนะครับเอาเป็นระบบแล้วกันนะครับ คือท่านทราบอยู่ว่าเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นตัวจริงๆแล้วพอพูดออกมาเนี่ยกลายเป็นภาพใหญ่เหมือนกับจะเป็นระบบเดียวแต่จริงๆไม่ใช่ เรายังยืนยันว่าจะต้องใช้ระบบเดิมเพราะว่า พูดถึงสูงอายุเนี่ย ใช้แอปก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นระบบที่หนึ่งคือการไปแจ้งกับโรงพยาบาลที่ท่านเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเขาเป็นเจ้าของไข้ท่านนะพูดง่ายๆนะ เช่น ผมเป็นคนไข้อยู่ที่ อุบลราชธานี โรงพยาบาลที่ผมไปเป็นกุดข้าวปุ้น ผมไม่ต้องไปนั่นอะไรเลยครับไปแจ้งที่โรงพยาบาลแล้วบอกกันนะฮะว่าผม อยากจะฉีดวัคซีนผมอายุหกสิบผมอายุเจ็ดสิบนะครับขอขึ้นทะเบียน ทางโรงพยาบาลจะขึ้นทะเบียนไว้ให้เลย ถ้าอยู่ยโสธรนะครับ อยู่เลิงนกทาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่จะนั้นบอกไปกับที่โรงพยาบาลที่ท่านไปรับการรักษาอยู่แล้วเป็น เป็นพูดง่ายๆเป็นคนไข้ของเขาอยู่แล้วไปแจ้งเลย อันที่สองถ้าท่านสุขภาพดีไม่ได้เคยเข้าโรงพยาบาลใดเลย บอกกับอสมนะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดอสม จะมีหน้าที่ในการดูแลลูกบ้านสิบหลังคาหลังคาเรือนโดยประมาณเนี่ย ท่านไปแจ้งเขาไว้เลยระบบตรงนี้ก็จะเขาก็จะเอาเข้าท่านเข้าระบบบอกว่าท่านยินดีที่จะ ที่จะเป็นผู้ที่จะได้รับวัคซีน และเดี๋ยวเขาจะทำให้แล้วก็จะมีระบบกันแต่นั่นก็คือหมายถึงว่าต้องให้ชุดข้อมูลเข้าไปด้วยนะครับ แล้วถึงค่อยมาอันที่สามก็คือเรื่องของหมอพร้อมแอปพลิเคชันซึ่งจะมา เสริมและเติมความสะดวกสำหรับผู้ที่มีการคล่องตัวในการใช้โทรศัพท์แล้วก็มา ลงทะเบียนให้ถ้าลูกหลานสะดวกทั้งหลายไม่ต้องไปถึงตรงหาอสมหรือไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลเพราะว่าเขาบอกว่า ไม่อยากให้เดินทางกันเยอะเนี่ยนะครับก็ใช้แอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ระบบที่จะเป็นตัวช่วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางท่านอาจารย์โสภณฝากผมมาในการ ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นระบบหลักๆไม่ใช่แค่หมอพร้อมอย่างเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับการใช้ระบบตรงนี้ในวันที่หนึ่ง ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นวันที่หนึ่งที่จะต้องลงกันไปทีเดียวนะครับ มันเริ่มระบบแต่หมายถึงว่าถ้าลงไม่ได้ก็ค่อยๆทยอยเพราะถ้าพร้อมกันเต็มๆเนี่ยแน่นอนอย่าว่าแต่หมอพร้อมที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้พร้อมกันเยอะๆก็จะมีประเด็นปัญหาเรื่องของการรองรับระบบที่อาจจะมีประเด็นของความเขาเรียกอะไร traffic มันเยอะมันมันมีชุดข้อมูลสูงมากเกินไปก็จะจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องสื่อสารกันก่อนคือโดยประมาณคือสามช่องทางนี้ครับ
กักตัว ไม่กักใจ สู้โควิด ไปด้วยกัน